ยามเช้าค่ะทุกคน มาพบกับช่องไก่นิ Channel นะคะ กับยามเช้านะคะ มาดูมานานะคะทุกคน มาดูนานะคะ จะกลับแล้ว อันนี้ให้ถ่ายวิวให้ดูนะคะ ทิวต้นตาลสวยไหมคะทุกคนเห็นไหมคะ ข้าวก็สวยทิวต้นตาลก็สวยนะคะ อาจจะมืดหน่อยนึงเนาะเพราะว่าเพิ่งเช้า เห็นไหมคะ สวยไหมคะทุกคน มืดๆอยู่นิดนึงเนาะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ ถ่ายให้ดูรอบๆนะคะทุกคน ข้าวก็สวยนะคะ อันนี้ ภาพอาจจะไม่ค่อยสว่างนะ สวยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม ขอบคุณค่ะ